ความรับผิดชอบ ก็ถ้ามันเลยขอบเขตก็จะกลายเป็นความไม่รับผิดชอบ
โอ้ยถ้าผมเป็นกุนซือของพรรคประชาธิปัตย์คุณจุรินทร์ไม่อยู่ในสภาวะแบบนี้ เสียดาย เสียดาย นะครับพรรคประชาธิปัตย์ที่อยู่มายาวนาน เจ็ดสิบแปดสิบ ปีนะครับอยู่ในสถานะแบบนี้ คนในพรรคประชาธิปัตย์กำลังแก้ปัญหาไม่ได้กำลังเลือกสองทางคุณจุรินทร์ไปคุณจุรินทร์ลาออกคุณจุรินทร์ไปก็ รัฐบาลล่ม โดนเอาคืนประชาธิปัตย์ก็โดนเอาคืน รัฐบาลลุงตู่โดนเอาคืนหมดฟันธงได้เลย นะครับจะแก้เกมนี้อย่างไรอุ้ยไม่ยาก ทุกศึกทุกสงคราม มิได้เอาชนะด้วยสภะกำลัง ทุกศึกทุกสงครามล้วนแล้วเอาชนะด้วยสติปัญญาทั้งสิ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มฮะของสำนักข่าว Vihok News วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของ พรรคประชาธิปัตย์นะครับที่เราให้ความสำคัญกับพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคการเมืองนะครับที่อยู่มายาวนาน กว่า แปดสิบ ปีนะครับเป็นพรรคการเมืองที่อยู่คู่ราชบัลลังก์ ราชวงศ์จักรี นะครับพรรคประชาธิปัตย์ ตั้งมาโดยนายควงอภัยวงศ์หรือพันตรีควงอภัยวงศ์ น้องราชเทวีของรัชกาลที่หก <coughs> จัดตั้งพรรคการเมืองนี้ขึ้นมานะครับเพื่อปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เป็นสำคัญนะต่อต้านการรัฐประหารโดยใช้การวาทกรรมว่าต่อต้านเผด็จการนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะฮะปรากฏว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ปลิ้นขึ้นมานะครับสิ่งที่ตามมานะครับไปดูการเคลื่อนไหวในเชิงปรากฏการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์ก่อนนะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์ แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ได้พูดเรื่องนี้ไปแล้ว นะครับว่าความรับผิดชอบ ก็ถ้ามันเลยขอบเขตก็จะกลายเป็นความไม่รับผิดชอบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ทำไปก็คือว่าเมื่อปัญหาเกิดในยุคเรา ผมก็ไม่ ปัดความรับผิดชอบ เราก็มีหน้าที่ที่จะเข้าไปแก้ปัญหาให้มันสำเร็จลุล่วงไปให้ได้แล้วเราก็ไม่หนีปัญหาเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันก็คือสิ่งที่เราได้ยึดถือยึดมั่นมานะครับหรือแม้แต่กรณีที่คุณวิทยา ได้ออกมายกตัวอย่างว่าในยุคที่ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ท่านเคยถูกกล่าวหาเรื่องทุจริตโครงการไทยเข้มแข็งตอนเป็นรัฐมนตรีนะครับท่านก็ได้แสดงความรับผิดชอบหรือแสดงสปิริตด้วยการลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข แต่ว่าสิ่งที่ผมขออนุญาตที่จะเรียนก็คือว่า กรรมการบริหารพรรคก็ไม่ได้ลาออกครับ แต่กรรมการบริหารพรรคชุดนั้นก็ไม่ได้หนีปัญหา แล้วก็ได้เข้ามามีบทบาทในการแก้ไขปัญหา
พยายามขอร้องผู้สมาชิกนะว่า เราเนี่ยเป็นตัวเป็นตนได้ก็เพราะพรรคประชาธิปัตย์ หลายคนเนี่ยต้องตระหนัก ว่าตัวได้ประโยชน์จากชื่อเสียงพรรคในยามมีปัญหาเนี่ยจะทำอะไรเนี่ยต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดี อย่าวูบวาบไปหรือว่าไปมองสถานการณ์อะไรเพียงชั่ว ระยะสั้นๆต้องมองไกลถ้ามีปัญหาที่ผมเตือนเสมอก็คือปัญหากับพรรคการเมืองเป็นของคู่กันปัญหาประเทศกับการกับปัญหากับประเทศเป็นคู่กันเพราะฉะนั้นเมื่อเราอาสามาทำงานการเมืองเนี่ยเราก็ต้อง อย่าไปกลัวปัญหาเมื่อเจอปัญหาอะไรก็ต้องแก้ไขกันไป อย่าไปหนีปัญหาผมใช้คำอย่างนั้นนะครับว่าอย่าไปหนีปัญหาวันนี้พรรคก็มีปัญหาแต่ว่าก็อย่าไปหนีปัญหา ยอมรับความเป็นจริงว่ามันเกิดขึ้นอย่างไรนะแล้วก็แก้ไขกันไปอย่าไปหวั่นไหวเกินไปจนกระทั่งมีปัญหาติดตามมา
กระบวนการ วิเคราะห์ นะครับสิ่งที่เราเห็นที่ประชุมของพรรคประชาธิปัตย์นะฮะปรากฏว่าสมาชิกพรรค นะฮะสาธิตวงศ์หนองเตยก็ตั้งคำถามว่า คุณจุรินทร์จะแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกหรือไม่แต่คุณจุรินทร์ก็แสดงบอกว่าไม่แสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกอะไร ในการเอาปรินเข้ามาดำรงตำแหน่ง นะครับเป็นรองหัวหน้าพรรคแล้วก็มีคดีอื้อฉาวนะครับล่าสุดก็มีคุณ กนกวงศ์ตรงานนะครับรองหัวหน้าพรรคลาออกมาริกาบุญมีตระกูลกรรมการบริหารพรรคลาออก ก่อนหน้านี้มีธนัทธนากิจอำนวยหรือลูกนัทนะก็ลาออก นะครับไปอยู่กับม็อบสามนิ้วแล้วนะนายสมชัยศรีสุทธิยากรตอนนี้ก็ลาออกนะอดีตเลขาธิการกกตก็ลาออกนะครับต่อไปก็ปรินทร์นะวัชรศิลป์นะครับหรือไอติมก็ลาออกหลานของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ท่านกสิทธิ์พิลม นะครับซึ่งเคยเป็นผู้บริหารเคยเป็นรัฐมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์ก็ลาออก นะครับ แล้วก็ต่อไปก็คุณกอบศักดิ์สภาวสุขก็ลาออก นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมก็ลาออก พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะครับคนสำคัญเลยในกรุงเทพมหานครก็ลาออก นะครับคุณกรณ์จาติกาวนิช ก็ลาออกนะครับอรรถวิทย์ สุวรรณภักดีก็ลาออก นะครับนายแพทย์ปรีชามุสิกุลก็ลาออกนะครับยังไม่จบนะยังมีคุณวิทูลนามบุตร นะครับ นิพิษอินทรสมบัติก็ลาออกถาวรเสเนียมก็ลาออกถวิลไพรสนก็ลาออกสุรเชษฐ์นาคดิตก็ลาออกเอกนัฏพร้อมพันธ์ก็ลาออก นะครับอภิชัยเตชะอุบลก็ลาออก นะครับวิทยาแก้วประไดก็ลาออกในยุคของคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ เป็นหัวหน้าพรรค ประชาธิปัตย์ ซึ่งล่าสุดก็คุณกนกวงศ์ตรงาน นะครับมาริกาบุญมีตระกูลน้องติ่ง ก็ลาออกจากกรรมบริการบริหารพรรคเช่นกันมันเกิดอะไรขึ้นกับพรรคประชาธิปัตย์ นะครับและพรรคประชาธิปัตย์ควร จะทำอย่างไร สิ่งที่เกิดขึ้นกับพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้กองเชียร์คุณจุรินทร์ก็บอกว่านะฮะทำตามนโยบายยึดอุดมการณ์ของพรรค นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ฝั่งแม่ยกที่เชียร์คุณอภิสิทธิ์ก็บอกว่าคุณจุรินทร์ต้องลาออก นะครับหุ้นส่วนผมขออธิบายให้ทราบ นะครับผมติดตามการเคลื่อนไหว ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันของพรรคประชาธิปัตย์มาโดยตลอด ตั้งแต่ยุคสมัยยังไม่มีคุณชวนหลีกภัยมาเป็นหัวหน้าพรรค นะครับ ตอนนั้นคุณชวนยังไม่ได้เข้าพรรคเลยด้วยซ้ำไป นะครับท่านไกรสรตันติพงศ์ฮะ ซึ่ง เป็นลูกบุญธรรมของหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชเป็นผู้วางยุทธศาสตร์ของพรรคประชาธิปัตย์เล่าผมฟังตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เริ่มรับคุณชวนหลีกภัยเข้ามา เป็นสส ของพรรคประชาธิปัตย์ในยามที่นะฮะต้องการคนที่จะไปลงสมัครเลือกตั้งสสของพรรคประชาธิปัตย์ท่านไกรสรเป็นคนรับ นะครับคุณชวนก็ยังจำได้ดี นะครับ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ตั้งแต่เริ่มต้น นะครับ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นมาในการจัดตั้งพรรคประชาธิปัตย์ พรรคประชาธิปัตย์ได้ใช้วาทกรรมในการโจมตีคณะรัฐประหาร นะครับ ที่มีคณะราษฎรเป็นแกนนำพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปรีดีพนมยงค์โดยใช้วาทกรรมว่าต่อต้านเผด็จการ นะครับวาทกรรมต่อต้านเผด็จการตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาใช้ในการต่อต้านอะไรต่อต้านกลุ่มขบวนการล้มเจ้า คนในประชาธิปัตย์หลายคนหลายกลุ่มไม่เข้าใจวาทกรรมนี้ นะครับ จากนั้นท่านควงอภัยวงศ์เนี่ยนะก่อนจะสิ้นใจได้มีการเชิญ นะฮะท่านไกรสรตติพงศ์ กับกลุ่มยังเติร์กเข้าไปพบ ต่อมานะครับก็มีการเชิญหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชมาเป็นหัวหน้าพรรค นะครับแล้วก็วางกลยุทธ์ทางการเมืองก็ให้ท่านไกรสรรับท่านไกรสรเป็นลูกบุญธรรมแล้วเอาไปส่ง เรียนเรื่องการยุทธศาสตร์การเมืองการปกครอง นะครับยาวมาจากวันนั้นจนถึงวันนี้จนมีการเปลี่ยนหัวหน้าพรรคมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็โดยส่วนใหญ่ก็จะมีท่านไกรสรเป็นคนวางยุทธศาสตร์ทางการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์ หลังจากท่านไกรสรเสียชีวิตปุ๊บ พรรคประชาธิปัตย์ก็ เลื้อยเป็นงูเลย เซไปเซมาเซไปเซมา คุณสวนจำได้ไหมครับผมเคยเรียนไว้ด้วยความปรารถนาดีเลยตอนนั้นคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นหัวหน้าพรรคยังไม่มีการเลือกตั้ง นะครับคุณอภิสิทธิ์ลาออก นะครับจัดให้มีการเลือกตั้งหัวหน้าพรรค ผมบอกว่าคุณอภิสิทธิ์จะชนะการเลือกตั้ง เป็นหัวหน้าพรรคอีกครั้งแต่พรรคจะแพ้การเลือกตั้ง และพรรคแพ้การเลือกตั้งจะมีการเปลี่ยนหัวหน้าพรรค และการเปลี่ยนหัวหน้าพรรคเนี่ยจะเปลี่ยนในภายหลัง สิ่งที่ตามมาก็คือว่ามาเข้าสู่กระบวนการยุคของคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ พอยุคของคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ ก็มีการเดินเกมด้วยการถอนรากถอนโคนคนที่อยู่ตรงข้ามออกหมด คนต่างๆจึงถอยออกถอยออกถอยออก คุณจุรินทร์มีลักษณะการเป็นนักบริหารที่ดี แต่เป็นผู้นำพรรคที่ประสบปัญหา นะครับวิกฤตเรื่องของภาวะผู้นำไม่ต้องยอมรับกันตรงๆนะครับจึงทำให้คนดีในพรรคประชาธิปัตย์ออกกันเป็นแถว นะครับและมีแนวโน้มว่าจะออกอีกเรื่อยๆ ทำไมมันเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ขึ้นในพรรคประชาธิปัตย์กำลังมีปัญหาสองประการ หนึ่งปัญหาจากปัจจัยภายนอก นะครับ ภายนอกกำลังเล่นงานพรรคประชาธิปัตย์ทั้งเสื้อส้มเสื้อแดงและทุกสีกำลังเล่นงานพรรคประชาธิปัตย์ดูดคนของพรรคประชาธิปัตย์ออกไป นะครับ และปัจจัยภายในปัจจัยภายในคือมีการเรียกร้องที่จะให้มีการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าพรรค อยากจะเอาคุณอภิสิทธิ์กลับมาเป็นหัวหน้าพรรคอีกครั้งหนึ่ง ก็เลยเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ขึ้น พรรคจึงกำลังเข้าสู่วิกฤต นะครับตอนนี้ถ้าสมมติคุณจุรินทร์ลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคนั่นหมายความว่าโควต้าการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ก็จะหลุดพ้นทันที สิ่งที่ตามมาคืออะไรทราบไหมครับ รัฐบาลไปต่อลำบากละ โดยส่วนใหญ่จะมองเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์ใช่ไหมฮะ แต่คุณอภิสิทธิ์มาเมื่อไหร่สมมติเลือกตั้ง ลาออกมาเป็นหัวหน้าพรรคเมื่อไหร่ เขาจะถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาล เพราะยืนธง วาทกรรมต่อต้านเผด็จการ นะครับ และไม่ยอมรับการบริหารจัดการของพลเอกประยุทธ์ สิ่งที่ตามมาคือ พรรคประชาธิปัตย์นะจะถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลทันที รัฐบาลจะอยู่ไม่ได้ <coughs> จำได้ไหมครับผมเคยเรียนไว้นะ การที่รัฐบาลจะอยู่ได้ จะต้องมีสาเหตุเดียวหรืออยู่ไม่ได้ก็มีสาเหตุเดียวคือความสามัคคีของพรรคร่วมรัฐบาล การที่พรรคประชาธิปัตย์โดนเรื่องของปริญ ส่งผลทำให้เกิดความระส่ำระสายเกมที่เดินเพื่อต้องการชนะเลือกตั้งในกรุงเทพมหานครแต่ไม่ได้มองเกมใหญ่สำหรับคนเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองครั้งนี้ เป็นความผิดพลาดเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง ที่ไม่ควรจะทำตั้งแต่ต้น นะครับคนดูทั่วไปก็เห็นเชิงปรากฏการณ์ แต่นักยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเขารู้ว่าเกมนี้ต้องการอะไรและเป้าหมายอะไรทำไมมันเป็นแบบนี้เรื่องการเดินเกมกรุงเทพมหานครผมเรียนไว้แล้วเดินไม่ถูกที่เดินไม่ถูกเวลาเดินไม่ถูกจังหวะเพราะ การเมืองมันมีเวลาของมัน ถ้าวันนี้ยังไม่มีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ให้อัศวินขวัญเมืองดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครไปก่อนจนการเลือกตั้งใหญ่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วเสร็จแล้วค่อยจัดให้มีการเลือกตั้งโดยให้มีการจัดการเลือกตั้งที่พัทยาไปก่อนเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้จะไม่เกิดขึ้น หลักผิด เรามองปรากฏการณ์เฉพาะภายในพรรคประชาธิปัตย์ แต่ความจริงเมื่อไหร่คุณ จุรินทร์ลาออก ได้คุณอภิสิทธิ์มาหรือคนอื่นมา ก็แน่นอนฮะจะมีการถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลค่อนข้างจะสูงยิ่งคุณอภิสิทธิ์มาถอนเลย มติพรรคถอนทันที ไปต่อไม่ได้ ใครเดินเกมนี้ก็พิจารณาให้ดีแล้ว นะครับไม่รู้ว่าท่านศึกษายุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองไว้ลึกซึ้ง หรือไม่ นะครับผมเข้าใจผมเห็นตัวกระดานละหลักลองลวงเดินแล้วล่ะ ผมไม่อธิบายให้ให้คนภายนอกฟัง แต่สิ่งที่เดินตอนนี้ มันกำลังจะเป็น negative sum game นะครับเอาละอย่างไรก็ตามเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์ ผมเรียนด้วยความปรารถนาดีมันกำลัง go so big พรรคประชาธิปัตย์จะแก้ไขปัญหานี้อย่างไร ทำไมเป็นแบบนี้ คุณจุรินทร์เป็นนักธุรกิจที่เก่ง แต่กำลังเผชิญกับวิกฤต ภาวะ ผู้นำ นะครับทำยังไงอ่ะ ไม่ยากเลยไม่ยากเลยนะครับถ้าเข้าใจหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองหลักที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เนี่ยหนึ่งตั้งสติ นะครับวิเคราะห์ว่าเกิดอะไรขึ้นและสังเคราะห์ว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับ จากนั้นก็แก้ไขสถานการณ์จากแก้ไขสถานการณ์เรียบร้อยต้องพลิก กำหนดสถานการณ์ เมื่อพลิก กำหนดสถานการณ์เรียบร้อย นะครับก็มาเข้าสู่กระบวนการถอดบทเรียนสี่หลักนี้จำเป็นจะต้องใช้สำหรับพรรคประชาธิปัตย์ นะครับตอนนี้เขาแก้ไขแบบไหนในเชิงวัฒกรรมก็เรียกว่าแก้ผ้าเอาหน้ารอดถอนตัวออกจากการเป็นกรรมการสิทธิผู้หญิงแต่ไม่ลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคยิ่งทำแบบนี้พรรคประชาธิปัตย์จะต่ำลงต่ำลงต่ำลง โฮ้ยถ้าผมเป็นกุนซือของพรรคประชาธิปัตย์คุณจุรินทร์ไม่อยู่ในสภาวะแบบนี้ เสียดาย เสียดาย นะครับพรรคประชาธิปัตย์ที่อยู่มายาวนาน เจ็ดสิบแปดสิบ ปีนะครับอยู่ในสถานะแบบนี้ คนในพรรคประชาธิปัตย์กำลังแก้ปัญหาไม่ได้กำลังเลือกสองทางคุณจุรินทร์ไปคุณจุรินทร์ลาออกคุณจุรินทร์ไปก็ รัฐบาลล่ม โดนเอาคืนประชาธิปัตย์ก็โดนเอาคืน รัฐบาลลุงตู่โดนเอาคืนหมดฟันธงได้เลย นะครับจะแก้เกมนี้อย่างไรอุ้ยไม่ยาก ทุกศึกทุกสงคราม มิได้เอาชนะด้วยสภะกำลัง ทุกศึกทุกสงครามล้วนแล้วเอาชนะด้วยสติปัญญาทั้งสิ้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น ด้วยเลือดของบรรพชน หลั่งล้นรถแผ่นดินไทย จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ต้องกตัญญูกตเวที จะชนชั้นไหนก็ไม่สำคัญ คุณค่าของคนเท่ากัน หากเรานั้นเป็นคนดี เกิดบนกองทองหรือเกิดบนกองธุลี ขอให้ทำความดีเป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดแม้เพียงนิดไม่คิดไกลใกล้ บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนห่วง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่านายนี้ จงยึดถือความดีเหมือนมณีประดับสวง พื้นแผ่นดิน ไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวงขอให้คนไทยทั้งปวงทำดีตอบแทนแผ่นดิน เสียสละซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดแม้เพียงนิดไม่คิดไกลใกล้ บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนห่วง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่านายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวน พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวงขอให้คนไทยทั้งปวงทำดีตอบแทนแผ่นดิน